คลิปนี้สี่ขาแค้มป์จะชวนทุกคนไปรู้จักที่พักน่ารัก ราคาหลักร้อย ที่ต้อนรับน้องหมาตัวน้อยๆของเราค่ะ โฮมสเตย์เล็กๆ แต่อบอุ่นหัวใจ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้าน แต่บรรยากาศดี ที่นี่ เลิฟลี่ฟาร์มสเตย์ เขาค้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ชวนเพื่อนๆ ออกมาเที่ยวด้วยกัน MadaM Poochi สี่ขาแค้มป์ไปกางเต็นท์กับน้องหมา ช่วยกันรักษาความสะอาดพื้นที่ ฉี่อึเก็บให้เรียบร้อย อย่าปล่อยไปรบกวนเต็นท์อื่นนะคะ เป็นยังไงคะน้องไทยเราจะพาเพื่อนๆมาพักบ้านเนาะวันนี้ค่ะ เป็นบ้านพักนะคะ คืนละ 800 บาท เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าบ้านที่เราพักเป็นยังไง ไปค่ะ นี่หลังนี้นะคะ คืนละ 800 บาท เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ ขึ้นไหวไหมลูก อ่ะขึ้นเร็ว เอาเร็วเร็วพาไปดูบ้านพักหน่อยลูก วันนี้ขอแหวกกฎนะคะ แหวกกฎการกางเต็นท์เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเท่าไหร่ พายุเยอะเหลือเกิน โอ้โอ้โอ้บ้านอยู่ไหนลูกบ้านอยู่ไหนหลังไหนหลังไหน เลี้ยวขวาลูกเลี้ยวขวา พ่อเปิดไปดูข้างในหน่อยเร็วข้างในเป็นยังไง ที่นี่ต้อนรับน้องหมานะคะ แต่ว่าต้องเตรียมผ้าปูผ้าอะไรมาหน่อยก็ดีเนาะช่วยๆกันนะคะ รักษาความสะอาด ข้างในเป็นยังไงก็คือบ้านพักหลังละ 800เนี่ยจะมีอยู่ 4 หลังนะคะ ต้อนรับน้องหมา น้องหมาฟรีด้วยนะ ฝั่งนี้นะคะ 2 หลัง แล้วก็ฝั่งที่เราอยู่เนี่ยก็แยกโซนมาก็ 2 หลังเหมือนกัน ซึ่งโซนนี้จะเงียบ มีม้านั่งมีอะไรไว้ให้นั่ง ดูวิวนะคะ นี่คือวิวหน้าห้องพัก แต่ว่ามืดแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ขอไปดูด้านในห้องพักกันก่อนดีกว่าค่ะ ไม่เล็กเกินไป แต่ก็ไม่ใหญ่นะคะ กลางๆค่ะ ก็มีที่นอนเนาะ 5 ฟุตนะคะ มีที่วงทีวี ห้องน้ำ ก็ประมาณนี้นะคะ น้ำอุ่นมีในตัว ไม่มีแอร์นะคะ มีพัดลมเพราะว่าที่นี่หนาวอยู่แล้วเนาะเขาค้อไม่มีตู้เย็นนะคะ มีน้ำให้2ขวด ประมาณนี้ แล้ว คืนนี้เรากินอะไรพ่อเย็นนี้เราสั่งอะไร หมูกระทะ
ชุดเล็กชุดหนึ่งก็พอแล้ว
250 บาทนะคะ
250 บาท
คือขอชิลๆบ้าง เพราะว่า ถ้า พายุมาอะไรมาก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะ ก็เราก็จัดไปนะคะ เดี๋ยวเราขอไปเตรียมของ ลงรถก่อน ปูผ้าปูอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ
ไปไหนกัน
แล้วเดี๋ยวเรา กินหมูกระทะกัน โอ้โห น้องไทย
มันไส้
พ่อ น้องไทยนอนชิลเลย
นอนรับแอร์
โอเคค่ะ ไปขนของก่อน ณ เวลา 17 นาฬิกา หมูกระทะที่เราสั่งให้ทางรีสอร์ทจัดการให้ ก็มาเสิร์ฟถึงหน้าห้องเลยค่ะ จนลืมถ่ายคลิปค่ะ นึกได้อีกทีก็เหลือแค่หม้อดำๆแบบนี้ละค่ะ และตอนนี้ก็ 2 ทุ่มเศษๆแล้วนะคะ เราคงดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบกายได้เพียงอีกนิดนึง เจ้าเด็กสี่ขาวาเลนไทน์และอั่งเปาเนี่ยเริ่มออกอาการตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเพราะความหนาวนะคะ จนเราจะต้องเอาผ้ามาห่มไว้นะ งั้นคืนนี้เราขอราตรีสวัสดิ์กันไปก่อนนะคะ ต้อนรับวันใหม่เช้าวันที่ 28 ตุลา 2563 ด้วยบรรยากาศสวยๆของดอกไม้รอบๆรีสอร์ท ส่วนตัวเราเองก็ อดใจไม่ไหวกับบรรยากาศรอบกายต้องเดินออกมา รับบรรยากาศในยามเช้า และก็ที่สำคัญเราจะพาทุกคนไปดูจุดกางเต็นท์ด้วยนะคะ ที่นี่มีจุดกางเต็นท์ด้วยค่ะ แต่ว่าไม่มีไฟฟ้าให้นะ ถ้าจะขอใช้ไฟคงต้องรบกวนทางเจ้าของรีสอร์ทต่อไฟให้นะคะ ค่ากางเต็นท์ที่นี่คิดเป็นหลังค่ะ หลังละ 400 บาทนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ขนาดเล็กนะคะ เป็นสนามหญ้าค่อนข้างเรียบนะคะ เดินลงมาอีกนิดหน่อยค่ะ จากจุดกางเต็นท์เราก็จะเดินไปยังห้องน้ำนะคะ เพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองนะคะ ห้องน้ำด้านหน้านี้จะมี 3 ห้องนะคะ ทุกห้องมีน้ำอุ่น แต่เป็นระบบแก๊สนะคะ เดินออกมาจากห้องน้ำค่ะ เราก็มาพบกับจุดนี้ค่ะ เป็นเต็นท์หลังคามุงจากนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราตั้งใจจะมาพัก ไอ้แบบนี้แหละค่ะ <laughs> แต่ว่า เสียใจจริงๆที่ วันนี้ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะทุกคน แต่ก็คาดว่าจะ พร้อมเปิดให้บริการเนี่ยประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้นะคะ ในราคาหลังละ 600 บาทค่ะ มีเครื่องนอนให้นะคะ และดูบรรยากาศด้านหน้านี้สิคะ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีทีเดียวเลยนะคะ กับจุดนี้เนาะ เหมาะกับการนั่งกินปิ้งย่าง นั่ง จิบเครื่องดื่มเบาๆชิลๆนะคะ และแถมมีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เพราะว่าแยกหลังใครหลังมันนะคะ มีบันไดหน้าบ้าน มีมุมดอกไม้แต่ละหลังให้ด้วยนะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะ ก็จะใช้ในโซนเดียวกันกับที่กางเต็นท์เลยเนาะ ถ้าเดินมาจากเต็นท์ตรงนี้นะคะ บ้านหลังคามุงจากเนี่ย เราก็จะเห็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่างซิงค์ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำก็เป็นแบบฝักบัวไม่มีน้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้ถ้าอยากได้น้ำอุ่นก็ต้องเดินไปด้านหน้านะคะ แล้วถ้าเรามองจากมุมสูงนะคะ เราก็เห็นว่าพื้นที่ของรีสอร์ท เลิฟลี่ฟาร์มสเตย์ นะคะ จะเป็นรีสอร์ทเล็กๆนะคะ เดินไม่ไกลหรอกค่ะ ไม่เหนื่อยแน่นอนนะคะ <laughs> แล้วก็จะเห็นว่า จุดของ ห้องน้ำของลานกางเต็นท์ แล้วก็ตรงเต็นท์หลังคามุงจาก แล้วก็ โซนบ้านพักเนี่ยจะไม่ไกลกันเลยนะคะ เดินได้รอบทั่วเลยค่ะ ส่วนบ้านหลังใหญ่นะคะ ก็มีค่ะ แต่ว่า เสียใจนะที่เราไม่ได้สอบถามมานะคะ ยังไงก็เดี๋ยวติดต่อไปทางรีสอร์ทเอาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ส่วนอาหารเช้าก็มีนะคะ มี2ราคาค่ะ ชุดละ 60 บาท แล้วก็ชุดละ 100 บาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไข่กระทะ ขนมปัง กาแฟ ข้าวต้มอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลือกตามราคาได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เกือบ9โมงเช้าแล้วนะคะทุกคนแหมเราเดินกันซะ เพลินเลยนะคะ เราคงต้องเก็บของกันแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ดูจากท้องฟ้าใสๆในวันนี้แล้วหวังว่านะคะ เราคงโชคดีนะคะ ที่พายุโมลาเบจะผ่านพ้นประเทศไทยไปได้นะคะ และคืนนี้เราก็ คงคิดว่าคงจะได้กางเต็นท์แหละ เพราะว่าจะไปหาที่กางเต็นท์ในเขาค้อ ในคืนนี้นะคะ และเราเองก็คงต้องลากันด้วยบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะกำลังสวยเลยค่ะตอนนี้ อ๋อ เราลืมบอกไปค่ะว่าที่ Lovely Farm Stay เนี่ยนะคะ ถ้าช่วงฝนตกนะคะ แล้วก็ไม่มีลมนะมารบกวนนะ เราสามารถที่จะชมทะเลหมอกฟุ้งๆ รอบๆรีสอร์ทได้เลยนะคะ แต่ว่า เสียใจด้วยที่พวกเราไม่ได้พกดวงมาก็เลยไม่ได้เห็นหมอกฟุ้งๆ สวยๆ แบบนั้นนะคะ ก็เลยนั่งมองฟ้าใสๆ แบบนี้ไปพลางๆก่อนนะคะทุกคน <laughs> แล้วใครสนใจนะคะที่จะติดต่อทางรีสอร์ทนะคะ ก็ดูจากเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อ๋อเขามี Facebook ด้วยนะคะ สามารถเข้าไป search หาคำว่า Lovely Farm ได้เลยค่ะ เราคงต้องลากันไปสักทีแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นอนผิงแดดเหรอคะ ไหนไปเลี้ยงลูกยัง เลี้ยงลูกหรือยัง ลูกหลับแล้วเหรอ แม่ลูกอ่อนนะคะ ที่นี่มี หมา2ตัว แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นหมาแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดลูก ได้5ตัว ยังตัวเล็กๆอยู่ เอ๊ะเนาะ ไปเลี้ยงลูกต่อนะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วตัวเอง สามีเธออยู่ไหนสามีอ่ะ ไปหาสามีเธอสิ นี่ไงสามีเขา นอนตากแดด พิงแดดกันใหญ่เลย นี่ไง หนาวไหม จะไปแล้ว ไปแล้วนะ ง่วงเลยเดไปละ โอเค เก่งมาก บ๊ายบายนะ บาย นอนซะ จะไปละ บ๊ายบาย ไม่สนใจเราเลย หลับละ บ๊ายบาย